สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง Ham brick กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว นี่โคโคริครับผมอ่า นี่ครับผมอันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับผมอ่า Ham brick ก็ไปเจอมาที่เซเว่นเหมือนเดิมนะครับผม อ่านี่ครับ Ham brick เลยซื้อมาสองห่อเลยนะอ่าซึ่งมันจะแถมเป็นแบบเข็มกลัดนะ นี่นะครับผมอ่านี่ฮะข้อดีของมันนะมันเปิดอย่างนี้เลยซึ่งเพื่อนๆเวลาซื้อเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องแบบ ดูได้เลยว่าเอออันไหนมีแล้วอันไหนยังไม่มีนะมา Ham brick มาดูอันนี้ก่อนเลยนะครับผมอืม โคโครินะนี่ตัวขนมก็สวยนะ เพื่อนๆกินเท่นะบางคนเก็บซองก็ได้นะกินเสร็จแล้วไปล้างทำความสะอาดนะครับผมมาดูตัวเข็มกลัดกันเลย นี่ครับผม จี โอ ครับผม number ที่ ศูนย์แปดนะ สวยงามมากดูสิ Ham brick จะเก็บอย่างนี้เลยก็ได้นะไม่ต้องแกะออกมาก็ได้นะดูดิครับ ถ้าแกะแล้วมันก็แกะออกมาเลยนะอ๋อนี่นะถ้าแกะออกมาจาก ตรงนี้ได้นะ นี่ครับด้านหลังก็จะบอกนะว่ามีตัวอะไรบ้างก็จะมีตัวพิเศษนะครับเนี่ย อืม มา นี่ครับผมวางโชว์อย่างนี้เลยมาดูอีกตัวหนึ่งนี่ครับโอ้โห เท่มากเลยนะมา ดูตัวขนมตัวห่อก็ยังแบบ เท่อะดูสิ ดูสิ โอ้โห อย่างนี้เลยมา โอ้นี่ครับผม เข็มกลัดมาสค์ไรเดอร์ จี โอ นะมีสมยี่สิบแบบโคโคริครับผมเพื่อนๆอย่าลืมไปดูที่เซเว่นนะครับผม อืมนี่ฮะ อืม Ham brick ขอดูแกะดูสักอันนะอยากรู้เหมือนกันว่า สวยงามแค่ไหนขนาดดูข้างนอกพลาสติกยังสวยเลยอ่ะ ขอดูข้างในดิ ยังไงอ่ะ เพื่อนๆเอาไปติดกระเป๋าได้นะครับผมกระเป๋านักเรียนอย่างเงี้ยโอ้โห เท่แน่นอนอ่ะออกมาดูสิมาดูออกมาดู โอ้ ปึ๊บ เงาแวบอ่ะมันมากอ่ะสวยอ่ะครับผมใหญ่ด้วยนะ โอ้ใหญ่ด้วยนะ นี่ครับผม อืมนี่ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการรีวิวของ Ham brick นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมอ่าซึ่งมี อี พี แรกด้วยนะครับที่ Ham brick รีวิวโคโคริไปนะครับผมสำหรับวันนี้ Ham brick ขอลาไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมไปหาดูที่เซเว่นนะครับก่อนที่มันจะหมดก่อนนะครับผมไปแล้วครับวู้